ไพศาลพืชมงคลโพสต์ การที่นายพิชิตชื่นบานลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ ไม่มีผลกระทบต่อการยื่นคำร้องของ 40 สว ข้อที่ 1 ศาลรัฐธรรมนูญยังคงพิจารณาต่อไป เพราะยังมีเรื่องเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมืองพ่วงอยู่ด้วย ข้อที่ 2 ไม่กระทบต่อความรับผิดชอบของนายกเศรษฐา เพราะการนำความขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานนั้นสำเร็จไปแล้วศาลรัฐธรรมนูญยังมีอำนาจเพิกถอนนายเศรษฐาออกจากตำแหน่งนายกได้ และอาจตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยก็ได้ ที่คนทั้งหลายยังจับตาอยู่ตอนนี้คือใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปและอนาคตพรรคภูมิใจไทย ที่ครองหัวใจการปกครองคือกระทรวงมหาดไทยจะอยู่หรือจะไปเมื่อใด สภาพการเมืองตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลแน่นอน คอยดูได้ว่าใครจะเป็นอะไรเท่านั้น แต่ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับท่านนายกชายพรรคพวกชาวสงขลาของผม ซึ่งจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์ทรงตัวขึ้นได้ ในรอบลุ่มทะเลสาบสงขลาหลังจากหมดน้ำยาไปหลายปีแล้วสำหรับพรรคก้าวไกลนั้น คงรู้ทันกลเกมการเมืองของใครบางคน ที่กำลังคิดวิธีทำลายพรรคก้าวไกลโดยการดึงมาร่วมรัฐบาล แต่คงจะไม่สำเร็จ เพราะขณะนี้ระดับความคิดของนายชัยธวัฒน์ตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกลนั้น แหลมคมไม่ด้อยไปกว่านายแพทย์พรหมินทร์ผู้เป็นเตียวเหลียงของพรรคเพื่อไทยแล้ว และเมื่อไม่อยู่ใต้รัศมีความคิดของนายปิยบุตร ก็ทำให้ระดับความคิดของนายชัยธวัฒน์เจิดจ้ายิ่งขึ้น แต่คนที่นอนไม่เป็นสุขในขณะนี้กลับกลายเป็นคุณหนูอนุทินแห่งพรรคภูมิใจไทยไปแล้ว